สบายดี ทิพน้อยสบายดีนะลูก
สบายดี
สบายดีสบายดีตอนค่ำเด้อสบายดีมาทุกคน มาพบๆกับช่องมิ้นอินดี้
ไม่มีที่บ้าน
มามาสลองสลอง กินหมูกระทะ <laughs> มาเด้อมาเด้อบ่ได้ซื้อหลายดอกโลหนึ่งเจ้า โลแสนซาว แค่มีทะเลและโลแสนห้าอันนี้โลแสนซาว ซื้อเป็นโลนี่ได้กินหลายกว่าดีกว่าซื้อเป็นสุด สุดละแสนกับน้อยเดียว มื้อนี้ปูสาดนั่งพื้นเอา คัตตมาใส่รถ
เพชรอีดีคือเจ้า
เพชรอีดีป่ะนิดหน่อยป่ะ ขอว่าเสียนั่นได้บ่มีน้ำมันเว้ย เอาสามสั้นเอา กินพอเศร้าขึ้นอยากไปกินอยู่ห้างเสียดาย กินบ่หลายคือตะกี้ซื้อมาแสนปลายสองร้อยบาทก็อิ่มละสามพ่อแม่ลูก
กินอยู่ห้านพันห้าร้อยบาท
กินอยู่ห้างพันห้าร้อยบาทหกร้อยบาทโอ้ยบ่ไหวบ่ไหว บ่ฮู้สิกินหยังจุเจ้าเออบ่อยากเป็นแบบ บ่อยาก เป็นแบบบ่อยากโอ้ย มื้อน่ะโตน่ะเอาไปคอเอ็กเซนน่ะกินเบียร์แซ่บอยู่บัดมื้อน่ะผัดฝนตกมื้อฝนตกน่ะกินเบียร์บ่แซ่บแล้วมันเป็นหยังกระเพาะขึ้นโอ้ย บ่อยากสิได้อยู่ดนอยู่ เจลำเงินก็อยากเมื่อคือกัน เจนางและม่วนกว่าหมู่
อืมแซ่บ
แอบบ่ลูก
มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้
แซ่บแซ่บ
อแจ่วแซ่บบ่ลูก
แม่
แซ่บบ่ลูกซิมเบิ่งทีมน้อยกินแจ่วได้แล้วได้
มาพี่น้องมานั่งพี่
ผู้ไปนั่งในอีปลาพุ่น
ไม่ได้แล้วมันทำ
มื้อหน้าสิทอดเห็ดเข็มกินก่อนมื้อก่อนนะสั่งทอดเห็ดเข็มกินแซ่บแซ่บฉันจะกินกับอันน่ะซอสบักเลน
อยากเอาเห็ด
เออเฮ็ดให้ถามมันสุกก่อนเนาะ
ก็ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บไปรีลูกกับบังเด้อบ่
เฮ้ยเยี่ยมเลยเยี่ยมของขา
โดย
อืม อืม
มามามา
เจ้าเน่มาหาเน่
แม่พาทิพย์หน่อยแน่ ออกกล้องฮะ
สบายดีเด้อสบายดีตอนเย็นเด้อหมดทุกคน มามากินหมูกระทะเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
โดยกินหมูกระทะนำกันเด้อ
บ๊ายบาย
ตักมา
เอาไปเลย
เนาะผมกินลายไปแล้ว
อืมขออนุญาตนั่งคัตมาดเด้อ
เอ
มามา
บี เอบี
ฝนว่าสิตก อุตส่าห์เขี่ยวพาลูกมาย่านฝนหำหัว
เลิกกันจ้ะ
โอ้เป็นตาย่านมืดครึ้มมาแบบลักษณะแบบลมสิแห้งอะนะ
ยาบ้าบ้า
อืม
ซีซี ซี ซี
บ่ลูกบ่ลูก
อยากดิน
อือฮึ
ว้าว เอ๊ะ ว้าว
อืม
ก็เป็น
เอามันถูกไหมลูกนะ
ยี่ ยี่
มันถูกไหมลูก
หิวแล้วหิวแล้ว
อืมหิวแล้วกินลูก
ว้าว ฮัลโหล
อืม โดยเอาบ่วงจับลูกอืม
เอาเซล
เอาบ่วงจับก่อน เอาฮ้อน
เอาดิ เอาทักแม่เอาทัก นี่เขาชอบกินทัก
กินไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลองดูนะ
เป็นหยัง
เพราะว่ากูอยากกินกินเอง
สินปลาก็มีบ่เขาไปตัว
อืม
เราไปนอนลองดูก่อน อืม
อ้าว เดือดแล้วเดือดแล้วบัดนี้
กินได้ไหมลูก
อืม
อยากลองเฮ็ด
จะหน่อยลูก
นี่ให้โม
เอาบะหมี่นะ
โม
ฮะ
ก็เอา
เอาบ่
แค่นี้ ก็อันนี้บอกว่าเขาเอา นี่ ได้ยินบ่ มันหล่อเขานี่เขารู้คนนี้
กินไหมกินไหม
แค่ เอง มันพูดเองได้ เอ็ม อี ฮะ ไม่หล่อเลยค่ะ พูดเองได้ มันพูดเองได้
หูที่จะผิดปกค่ะ
มันอยากเล่นโตชับ มองเราคนนั้น พูดเองได้ แม่เอาใจนี่
อ๋อมันเย็นลูก เอานี่
แม่
โอ้ยเฮ็ดอะไรเนาะ
แม่มันเข้ามา
รถมันเป็นไปนั่นอยู่แล้วเอกสารบ่บ่เห็นนี่บ่
เอาเนาะ ลูกจะบอกกินเลยวันนี้ลิ้น
มันบอกว่าหนึ่งตัวเช้าอยากหนึ่งตัวเช้า อยากหนึ่งตัวเช้า อยากหนึ่งตัวเช้า
กินให้มันอิ่มมาลูก
เอาไปดิ
บอกเอา เอาเอา เอามาแล้วก็
อืม เอาเอากินไปเลย
อืม ขอพัดลมหายแล้ว
อืม
อ๋ออืม เอาน้ำมากินไปลูกปะ
ไม่เอาเลย
เอาไหม โอ้ยกดเอง กันหนักโต๊ะกัน
ได้แบบ
ลงย่างก่อนเลย
อืม
อืม
ไหม้มาละมีน้ำมัน
บอกเอา
มีแนวเงื่องนะ
ผมบอกเอาพัก อืมบอก
เอาเชิญซักให้แม่ได้ลูก
นี่ต้องมาอยากกินไหนมาได้
ให้มาได้
ปลาไว้ในโลกอยู่นี่ ต้นไผ่
ได้กินแบบนี้ อืม อ้าวบอยบอย เออ
นับเขาไม่หลบตัวอีกแล้ว
เอ๊ะ
เอาผักให้
เอาลูก ไม่ใช่ไร เฮ้ยน้ำซุปน้ำซุป
อืม
อันนี้ใช้คำเดียวเพชรซ้ำ เออ เอาเอา
เอามาลงมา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 
อืม
มามามา
ยากวิ่ง
กินกินกินให้มันแล้วกัน
กินเลย
อิ่มแล้วก็จะไปเบิ่ง
ว่าอยากเอาบวงใหม่อยู่ในนี้มันมีหมักเพชร
เห็นว่า
บนยังมีหมักเพชร มีหมักเพชร
ขม
พ่อกินหมด จะเอาใส่จานอื่น
โอ้แต่คิดว่าไปได้ไหวกันเนาะเป็นว่าบ่ไหว ลอง
มาเลย
หึ
ฮ้อน
เอาลงมาก่อนเลย จีบจีบนะ กินโอเค
หนูก็จะไม่เจอ อืม นี่ บอกกินมันแล้ว พ่อ พ่อเขาอยากกินแต่จานนี้เขาบอกกินจาน
อืม
ได้ละ ได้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 หมดเค็มขม อืมเดี๋ยว ใช่ไหม
นึ่ง
โอ้ยอึออกอึออก
เออก็ว่าเสี่ยงเอารถจักรไปเสี่ยงจึงบ่เปลืองรถใหญ่ไปบัด เปลืองน้ำมันหลาย จักรบัด เจ็ดแปดสิบมันก็ฮอด
แมวมาสุดหนูซีมัน แม่ พ่อเขาจะกินครีมมัน
อ้าวแล้วมันแซ่บเลยลูกกระแลมแน่เนี่ยฮะ
มา
อ้าว กระแลมทอดเขาก็เห็นนั่นแหละ
มืออย่ามาจับข่อยแม่กินแล้วแล้วอย่ามาจับข่อยแม่
อ้าว
อยากกินก็อยากกิน
เนี่ย อ้าวมันแซ่บบ่กิน
เมื่อไรผักโขมอ่ะ
อืม
เอาไปเปิด
มันเลย
เอา
เอาดิ
หมอเอา
ไปจอได้ เอากุ้งบะ
บ่เอา
ตัวมนนะ
บ่เอา
เอาตัวได้ซา
กินมาหรอกกินมาหรอก
เอาอยากเอาต้องเป็นแบบนี้พ่อ ต้องเป็นแบบนี้ ต้องมีน้ำแรงนี่
ยอนะ
เหม็น ไม่เห็นน้ำบ่ง
มันเอาเลย
มามา
น้ำบ่ง
แล้วแล้ว
อยากเอาแก้วมันมัน
กินลูกกินมากินมาเนี่ย ห่อเลยห่อเลย กินกุ้งก่อน
หน่อยมันเข้าหมดก่อน
อืมแบบ กินเล่มเลย เล่มเลย อืม อืม
เอ้ยน้องกินกุ้งก่อน
เอาได้ไหมจ๊ะ
ฮะ
อันนี้
เอาเลย
อันนี้ กินได้เป็นตัว ได้ปะกินกินได้ไหม
หมดจ้ะ
หมดจ้ะ
เป็นแล้ว หมดจ้ะยังปีโป้อยู่หมด
ไปโรงงานยาสูบจะยืมเงินนะ ไป
จะ
ก็บอก
จะคำให้
มาแล้ว
ฮะ
จะคำให้วะ
พ่อมาแล้ว อืม
จะคำประกัน สองพันเขา
พ่อมา แล้ว พ่อทำไม
มันยืมอะไร
น้ำ โอ้ย
น้องแบบ น้องแบบ
อ่ะ ให้ขอก่อนวะเนี่ย น้ำเย็น น้ำเย็น
หิวน้ำ
สองคน
หมดแล้ว
ไม่หรอก ฝนตก กบห้องฝนตกเลย
มาแล้ว
เจ้ากินเองวะ
เออ
ตัวตัวกินไก่ไปจ้ะ
เอาจะกิน อิ่มแล้วจ้า
มันยังบอกอิ่ม
กินลง
ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ซองมิ้นอินดี้หน่อยเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ไม่ได้พี่บ้า
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน